ไรน้อย ตอนเนี้ยเห็นป่ะเนี่ยการที่ตีบอสตีไม่ได้คนจะเข้ามาเยอะ
ฮั่นแน่ ยั่ว ๆ ไปเลยจ้า
มันถูกต้องไปแล้ว
<chuckles>
เออมันถูกต้องไปแล้วเรื่องนี้นะครับ <laughs> โอเคมา ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ผมจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าตัวเลขสตาร์คของเรายังไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ เอ่อ ไล่กันมาตั้งแต่เมื่อวานที่ชี้ลูกศรเอาไว้อะนะครับ จนมาถึง ตอนเนี้ย คนที่กะจะใช้ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ทุบใส่เราอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะไม่เปิดโอกาสให้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ผลักราคา อดทนแล้วว่าภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ เราจะกดดัน วอลลุ่ม ที่เราไม่ต้องการ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เราเอามาทำ Stark กันแล้วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะรับแรงขายแล้วเราถึงจะฝืนขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย แท่งที่มันเขียวขึ้นมาระหว่างทางที่เขาถือแต่ไม่ได้ไป Stark แล้วก็ขายเนี่ย เราเราชี้ให้เห็นกันมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานตรงนี้นะครับ ว่าเป็นแท่งแดงที่เราจงใจให้เกิดอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้เกิดโดยเรา เพราะว่าคนที่เขาซื้อขึ้นมาเนี่ย แล้วเขาขายนะครับ และท้ายที่สุดเนี่ย มันจะถึงเวลาของเราตามดัชนีที่ เค พี ไอ ที่เราได้คุยกันเอาไว้ ใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้หน่อยครับ ทีนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ วอลลุ่มขายต่อให้ขายหมดเลยนะฮะ ยังไงก็ไม่สามารถทำราคาไปที่ all time low ของ วี สี่ ได้ละนะครับ เราวาง infrastructure ไว้ดีนะครับ ไม่ว่าจะฝั่ง แอล พี ไม่ว่าจะฝั่ง Stark นะครับ แล้วกลับมาสู่ Swap to Stark ตอนนี้นะครับ หลายๆคนที่ขาย วี สี่ ก็น่ารักครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ใช้ได้ใช้ได้เลยในระดับหนึ่งก็คือเขาขายเสร็จใช่ไหมฮะ เขาก็ไปเอ่อเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่น แล้วก็วนกลับเข้ามา swap to Stark ใหม่ ด้วย volume ที่เท่ากันนะครับ ก็มันทำให้เวทได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราบอกแล้วเราไม่ยุ่งเรื่องเรื่องราคาจนกว่า เค พี ไอ เราจะถึงสรุปเข้าใจไหมครับ เข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจจ้า มา แต่เราพูดลึกไปกว่านี้ไม่ได้หรอกนะป่ะมาดูกราฟกันนะครับ มาดูกราฟกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าอะเนาะ เราก็เล่นตามกันนะเนาะ ก็คือถ้าเราไม่ซื้อเราก็ไม่ซื้อด้วยกัน ถ้าเราซื้อเราก็จะบอกเราก็ซื้อด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย กราฟจะเป็นยังไงก็ต้องเป็นไปตาม market sentiment นะครับ เราไม่เข้าไปเป็น market maker ให้ตลาดเนี่ยมันผันผวนเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย เวลาก็จะค่อยๆฆ่า volume ที่เราไม่ต้องการออกไป คนจะ buy หรือคนจะ sell เนี่ย ก็ดีกับคนที่ stake แอล พี ไว้ทั้งนั้น เพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ยังไงราคามันก็ต้องหลุดขึ้นไปเหนือทุกราคาที่คุณทำการ stake ตั้งแต่วันแรกเอาไว้ เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครเจอ impermanent loss ฝั่ง เอ่อ ยู เอส ดี ที เลยนะครับ แต่จะเจอ impermanent loss ฝั่ง เอ ซี ที กันซะมากกว่านะครับ ที่จะได้จำนวน เอ ซี ที น้อยลงไปเอง ในขณะที่ราคา เอ ซี ที ขึ้นไปเหนือราคาที่คุณเนี่ยได้ทำการ stake แอล พี เอ ซี ที ไว้ ทีนี้ เอ่อ ก็แปลว่า ตอนหนึ่ง เอ ซี ที เนี่ยก็จะต้องใช้ ยู เอส ดี ที มากขึ้นในการมาวาง pair คู่ เพื่อที่จะทำให้ stake เนี่ยมันมี value ตาม ticket ที่ต้องการจะเอาไป stake ต่อได้ทีหนึ่งเพื่อเอา เอ็ม พี เอ็ม ลักษณะมันจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีกราฟอะไรที่ขึ้นได้ตลอดหรือลงไปได้ตลอดนะครับ กราฟที่ไม่วิ่งเลยก็คือสินทรัพย์ที่ตายแล้ว เหรียญที่วิ่งสินทรัพย์ที่วิ่งก็คือสินทรัพย์ที่ยังมีค่ามีคนซื้อมีคนขายอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราก็เห็น แล้วเดี๋ยวพอกราฟมัน settle ตัวเองแล้วครับ แล้วตัวเลขของเราเนี่ยที่เราคุยกันไว้เนี่ย Stark ผมเอามารวมกันสองฝั่งเลยนะฮะ ทั้ง Swap to Stark นะครับ เอามา weight ให้กับฝั่ง Stark เดี่ยวของ วี สี่ ด้วย เพื่อที่จะดึงเปอร์เซ็นต์ขึ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้เร็วที่สุดในส่วนของ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขึ้นไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เอ่อเรายังมีเวลานะครับ เพราะฉะนั้นคนที่รอทุบกะว่ามันจะบินเนี่ย อันนี้ฝากข้อความสื่อสารไปถึงทุกคนว่ารออย่างน้อยสี่เดือนนะจ๊ะนะครับสี่เดือนนะจ๊ะสี่เดือนนะจ๊ะถึงจะได้ทุบได้ แต่ X ไว้วงเล็บไว้ว่าในสี่เดือนนั้นเนี่ย ถ้ามันถอยหมดหนึ่งร้อยยี่สิบวัน แล้วฝั่งเอ่อ Stark ยังไม่ชนะฝั่งเอ่อ Credit Sale ในในในสัดสัดส่วนที่สมเหตุสมผลนะครับ ทุกคนก็จะเสมอตัวแค่นั้นก็ได้ เอ ซี ที กลับไปราคาอยู่ที่เดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้ราคามันมีทิศทางที่ดีนะครับ เราก็มี เค พี ไอ กันแล้ว แล้วสัปดาห์นี้เราจะติวเข้มแล้วนะครับ เราจะดึง เอ่อคนกลุ่มหนึ่งเข้ามา ประชุมร่วมกัน นะครับ ซึ่งก็คืออยู่ใน Live Group ของ เอ เซ นั่นแหละนะครับ Condition ในการจอยก็รอผมเปิดขึ้นมา หลังจากนั้นก็กดจอย แต่ไม่มีการเปิดทุกวันอะไรแบบนี้แบบที่พี่ยิมเขาทำนะครับ คือพี่แอ๊ก เอ่อผ่านประสบการณ์ไลฟ์ทุกวันทุกคืนเนี่ยมา สิบห้า ปีแล้วจะให้พี่แอ๊กกลับไปนั่งไลฟ์ทุกวันเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้ นะฮะ แต่ว่าจะมีการเรียกคุยกันตลอดนะครับ
ครับ
เอ่อ ใน ช่วงสำคัญสำคัญ นะครับใครถ้าใครจำบรรยากาศนี้ได้มันคือ ประมาณเดือน เดือน ประมาณเดือนมิถุนากรกฎาปีที่แล้ว อ่า
รักนะสามพันป่ะคะ
ใช่ ใช่ใช่ มันจะประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกัน เพราะฉะนั้นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงเลยเนี่ย ก็คือคนที่อยู่ใน Stake อยู่ใน Stark นะครับ อยู่ใน Swap to Stark ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ Swap มาปุ๊บเราจะไปเทขายใส่เนี่ย ก็เป็นไปได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้แรงขายเนี่ยเป็นแรงขายระยะสั้น เราก็เต็มใจที่จะรับเป็นอย่างดี เพราะว่าเราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากการขาย ของเขามาเข้า Trading Fee ของเรา อันนี้เรามองในเจ้าก่อนเนาะ ส่วน อะไรก็ตามแต่ ที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ เราคงไม่ได้พูดในที่สาธารณะแล้ว แต่ ก็จะมาอัปเดตกันในส่วนที่อัปเดตได้จำได้ไหมที่เราต้องแบ่งเรื่องคุยกันก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยเอามาพูดใน Public ได้ ก็ จะเป็นทางนั้น แต่ผมก็ยังจะมาเยี่ยม community อยู่นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลวันหนึ่งผมสามารถ run community ได้ทั้งวันนะฮะ บางวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสี่อย่างเงี้ยผมก็ทำให้ได้ นะฮะถ้าวันไหนฟิต <laughs> แต่ไม่ใช่ทุกวันนะครับ อ่ะ โอเคยิมมาพี่ฝากไว้เท่านี้ครับอ่ะไปกันต่อก่อน
ขอบคุณพี่แอ๊กมากครับ โอเค นะฮะ โอเคครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ เวลา จะบอกเวลาถูกไปแป๊บนึงนะ อ่า สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีครับ นะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับ ตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นบนจอเนาะ น่าจะเห็นกันชัดอยู่พอสมควรก็ เรื่องกราฟเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วล่ะ แต่สิ่งที่พี่แอ๊กพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ และเหตุผล นะครับ ที่มี มันสมเหตุสมผลทุกอย่างครับ ด้วยความที่ แน่นอนครับ Sell Pressure ยังไม่ได้ต่ำไปกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังไม่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น Stake Stark หรือใดๆก็แล้วแต่ก็คือ อ่า Sell Credit ที่มีอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้น Volume ที่เห็นจากทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่จากทางพี่แอ๊กแต่อย่างใด เป็นการที่ Community นะครับผม แล้วก็คนที่ดูราคา เอ ซี ที หรือ ซื้อ เอ ซี ที เกิดขึ้นมาเอง จุดเนี้ย เห็นได้อยู่แบบเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเลยไม่แปลกครับที่
พวกเรา เอ้ยพวกเรายังไม่ได้ขยับเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ไอ้กราฟแท่งที่ขึ้นมาตึ๊ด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 ขึ้นมาเนี่ย เนี่ยมันลงแถวแถวประมาณแถวเนี้ยเดี๋ยวอีกนิดหน่อยเนี่ยมันจะสมเหตุสมผลมันละ
ครับ
หลังจากนั้นน่ะ พอพอเขาขายปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น sell credit เนี่ย Sell credit เนี่ย
ครับ
มันก็จะหายไปด้วยเพราะว่าการขายทันที อันนี้คือคือ วี สี่ เพราะว่าทุก supply ที่จะขายได้เลยต้องมี sell credit ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเขาขายปุ๊บ sell credit เขาก็หายครับทำให้มวลรวมของ sell credit เนี่ยมันก็หายไปด้วยทำให้ pressure sell มันก็ถูกตัดออกไปด้วย แล้วก็เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะถึงขึ้นไวขึ้นได้ด้วย เพราะว่า sell credit รวมเขาหายไปแล้วไง พอเขาขายแล้วเขาก็คืน sell credit ให้กับตลาด หลังจากนั้นเราเราจะทำอะไรก็เรื่องของเราละครับ พวกเราเพราะมันเงินเราเนาะเราทำอะไรก็ได้นะฮะนะครับ อันนี้ครับสองแท่งนี้เนี่ยประกอบมาด้วยสัดส่วนเอ่อที่มีการ buy จากแท่งข้างล่างสะสมมาเรื่อยๆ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 นะครับ แล้วเขาก็ทำกำไรนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ ตามที่เขาได้ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากเนี้ยนะครับ เราเราเราทำอะไรเนี่ย เราก็จะต้องดูว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะอะไรเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ประเมินเอาไว้เนี่ย มันก็มาถึงแล้วนะครับ ก็คือห่างสิบเท่า ระหว่าง วี สอง กับ วี สี่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปลองดูว่าจะพูดในนี้เลยไหมนะครับ เดี๋ยวขอดูตอนตีบอลรอบสุดท้ายจบก่อนนะครับ ทุกคน Fighting ครับอ้าวจะบอกนะว่าที่พูดมาทั้งหมดไม่มีใครได้ยิน
ได้ยินครับพี่ยักษ์ได้ยินครับได้ยินอยู่ตลอดครับ
ได้ยินครับอาจารย์ครับได้ยินครับ
แล้วมึงจะเงียบหาอะไร
เมื่อกี้ไมค์มันไม่ได้เปิดขออภัยครับ
<laughs> โอเคครับ โอเค
อ่ะ